ค่ะทุกท่านค่ะ เมื่อคืนนะคะแม่น้อยก็แวะไปดูน้องอีกทีนะคะ ก็เจอน้องนะคะ น้องอยู่กับแม่บ้านนะคะ แม่บ้านเขาให้อาหารให้อะไรมีคนให้อาหารเยอะแยะเลยค่ะ แม่น้อยก็เลยเอาอาหารเปียกให้น้องกินนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่น้องอยู่นะคะ ตอนเช้าแม่น้อยไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่อ่าจะไปรับน้องมาทำวัคซีนค่ะ เพราะว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตา มีเมตตาให้อ่าน้องไปรับวัคซีนหยอดเห็บหมัดแล้วก็ ถ่ายพยาธินะคะ อันนี้แม่น้อยก็เอาอาหารแล้วก็เสื้อมาเอาเสื้อของคุณยายหมอนะคะ มาให้กับน้องนะคะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งนะคะ คือน้องนะตอนกลางวันนี้ก็ปลอดภัยอยู่นะคะ มีแม่บ้านคอยดูแล แต่ว่าตอนกลางวันนี้เขาจะนอนตรงนี้นะคะ ตรงตรงนี้แล้วก็หลบอยู่ในหลุมนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนี้ก็จะไปหลบอยู่ในหลุม เพราะว่าเพราะว่ากลัวหมาจรนะคะ มีท่านผู้ใหญ่บอกให้แม่น้อยรับมานะคะ รับมาไว้ที่บ้านนะคะ แม่น้อยก็ ก็คิดว่ายังไงนะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีค่าอาหารค่าทรายแมวเพิ่มค่ะ ถ้าทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แม่น้อยนะคะ ก็รับน้องมานะคะ แต่ว่าน้องจะต้องมีอาหารนะคะ แล้วก็ทรายแมวค่ะ ได้โปรดเมตตาน้องด้วยนะคะ แม่น้อยจะทิ้งพร้อมเพย์ไว้ให้กับทุกๆท่านนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่ท่านเมตตาในเรื่องวัคซีน ให้น้องแมวตัวตัวตัวนี้นะคะ คือน้องแมวตัวนี้นะคะ เขา มีคนเอามาปล่อยนะคะ ก็คือเอาใส่ถังสีนะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เอามาทิ้งที่ปั๊มนะคะ แล้วก็อีกสามตัวมีคนรับไปแล้วก็เหลือน้องตัวเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเมียแล้วก็ตัวสีดำด้วยนะคะ แล้วแล้วเอามาทิ้งอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็มีคนเอาไปเอาไปเลี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแค่น้องตัวเดียวอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ได้ปรึกษากับท่าน เอฟ ซี นะคะ ท่านว่าให้เอามาแต่ว่าในเรื่องอาหารอย่างนี้นะคะ เรื่องทรายแมวอย่างนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แม่น้อยจะทิ้งพร้อมเพย์ไว้ให้ตอนเย็นแม่น้อยจะ ขับรถไป เอาน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เอาน้องลงลงที่ปั๊มแล้วน้องก็เข้าไปอยู่ในรูนะคะ น้องน้องอาจจะแบบ ยังยังกลัวที่เราใส่กระเป๋าไปที่ รับวัคซีนนะคะ แต่ว่าตอนเย็นแม่น้อยก็ให้ให้แม่บ้านนะคะ เอาไว้เอาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะกลับไปที่ปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ่ายพยาธิเขานอนหลบอยู่ในหลุมนะตอนกลางวันเนี่ย
ไปรับน้องมา
เขากลัวเขากลัวหมาจรน่ะ
มาดูแลพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะโปรดเมตตาน้องด้วยนะคะแม่น้อย
โอ้จะได้รับเลี้ยงอีกวะเนาะ
จริงๆมันก็มีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะคะก็ก็คงต้องรับไว้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าคุณหมอบอกว่าน้องน่าจะ
ศูนย์หกสี่ สามเก้าแปด ศูนย์แปดสี่สี่
อีกไม่นานก็จะติดสัตว์นะคะ ติดสัตว์ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเลยค่ะ
บุญทรัพย์ บุญทวีมีแล้วนะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็เลยบอกว่าถ้าเป็นการติดสัตว์นี้ก็จะไปอยู่ในหลุมแล้วก็หลุมก็เล็กๆก็จะเข้าไปได้ไงจะไปอยู่บนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะหลบหมาจรอย่างเงี้ยค่ะ
บุญทรัพย์ ลูกเนาะ
ก็คิดว่าถ้ามาอยู่กับแม่น้อยน่าจะปลอดภัยได้โปรดเมตตาน้องในค่า อ่าค่าทำหมันหรือว่าค่าวัคซีนหรือว่าค่าอาหารค่าทรายแมว อ่าช่วยแม่น้อยด้วยนะคะทุกทุกท่านค่ะเนี่ยค่ะ วันวันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีให้ไปทำวัคซีนแล้วแม่น้อยก็ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะเฮงเฮงปังปังทุกท่านค่ะอันนี้น้องหยอด หยอดเห็บหมัดนะคะเนี่ยค่ะได้หยอดเห็บหมัดด้วยนะคะได้ถ่ายพยาธิน้องไม่มีไข้นะคะน้ำหนักน้องก็อยู่ที่หนึ่งกิโลกว่านะคะ เนี่ยค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่จะทุกท่านที่เมตตาน้องนะคะ เนี่ยค่ะหยอดเห็บหมัดนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากเด็กตาดำๆหนึ่งตัวด้วยนะคะโปรดเมตตาน้องเรื่องค่าอาหารค่าทรายแมวนะคะค่าเดินทางไปรับน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็คงปล่อยผ่านไม่ได้อีกแล้วค่ะ คงต้องรับอันนี้นะคะนี่ค่ะมาถึงปั๊มก็รีบวิ่งเข้าไปอยู่ในรูเลยค่ะเนี่ยค่ะวิ่งไปนะคะนี่ค่ะ ในในในหลุมที่เขาอยู่นะคะเนี่ยค่ะ คงเป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะคะสำหรับตอนกลางคืนนะคะก็น่าเป็นห่วงจะเอากรงไปให้แม่บ้านก็ว่าไม่ไม่ได้นะคะเพราะว่าหมาจรมาเยอะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ